Kids AnnaAnda
โอ้โหตรงนี้สไลเดอร์ใหญ่มากเด็กๆข้างหลังมีเครื่องบินด้วยอ่ะ ใช่ยังไม่เสร็จใช่ไหม อ๋อนี่เครื่องบินเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะทุกคนด้านหลังอะค่ะ อันนาดาฝั่งไหนคะซ้ายขวา อันนี้สูงมากเลยนะคะทุกคน นะคะเด็กๆต้องปีนขึ้นไปนะคะ มาเลยค่ะนาดา อันนี้สูงมากเลยนะคะมาแล้วค่ะดาหลุดนำมาแล้วนะคะ ตามด้วยอันนาแล้วก็โมเดลนะคะ ไหวไหม อีกไหมต่อไหมต่อไหมเด็กๆอ่ะต่อไปค่ะลุยค่ะ ฝั่งไหนฝั่งไหนลุยฝั่งไหน โมเดลโมเดลทางนี้โมเดล โมเดลเจ๊เจ๊ไปทางนี้แล้วนี่ โมเดลโมเดลผิดฝั่งนะคะ นู้นทางนู้นเจ๊อยู่ฝั่งนู้นลูก <laughs> ไปค่ะลุยค่ะ ไปค่ะ
ของเด็กนี่โมเดลนี่ของเด็กนะ
ขึ้นได้ลูกมันขึ้นทางเดียวกันค่ะลูก ไปเลยค่ะ โมเดลไหวไหมโมเดล เหยียบตรงปมที่เป็นเชือกอะค่ะลูก อ่าอ่าอ่าอันนาช่วยโมเดลหน่อยนะช่วยโมเดลด้วย อ่า นี่นะครับได้แล้วนะคะ โมเดลโมเดลอยู่ตรงไหน โมเดลไหวไหม อ่าโมเดลโมเดลขึ้นตามเจ้ไปนะคะ มาค่ะอันดานำมาเลยนะคะ อ่ามาค่ะอันดามาค่ะ <laughs> ไวมากนะคะ ไปค่ะลุยค่ะฝั่งนู้นบ้างไหมเด็กๆฝั่งนู้นบ้างไหม ใช่โอ้ยน้องมีบ้านด้วยนะคะทุกคน ไต่เชือกไต่เชือกเด็กๆไต่เชือกค่ะ ค่อยๆลูกค่อยๆลูกให้น้องไปก่อนลูก
คิวอ่ะพ่อ
Ikkyu น่าจะไปเล่นกับป๊าป๊าค่ะ ไปค่ะ อันดาไม่เล่นอันนี้เหรออันดาไม่เล่นสีเขียวนี่นะคะ อ๋อไม่เล่นใช่ไหมจะไปบ้านใช่ไหมคะ ก้มหัวก้มหัวอันนาอันนาดาก้มหัวหน่อยค่ะ โมเดลเหยียบตรงที่เป็นเป็นปมๆตุ่มๆเนี่ยลูกเนี่ยตรงตุ่มๆเนี่ยนะคะ ใช่ ก้มหัวก้มหัวไว้ค่ะ โมเดลค่อยๆลูก ได้ไหมโมเดลได้ไหม เนี่ยเด็กๆเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วนะคะทุกคน อันนาอันดาโมเดลหายไปไหนแล้ว ออกมาตรงนี้แล้วนะคะทุกคน นี่อันดามาแล้วค่ะ ยาฮูอันนานะโมเดลทางนี้ลูกโมเดลทางนี้ โมเดลกล้าไหมลูก โมเดลกลัวเหรอ
โมเดลค่ะอยู่ตรงนั้น
โมเดลปีนลงมาดิโมเดลปีนลงมาทางนี้ลูก ตายแล้วโมเดลติดอยู่ในเครื่องเล่นนะคะออกไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้ โมเดลปีนออกได้ไหม โมเดลเขาไม่กล้าสไลด์ลูก
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว มันไม่ถึง
มันย้อนไม่ได้
ตั้งหลายคนเขาจะมากันแล้วโมเดล
โมเดลติดอยู่ในเครื่องเล่นนะคะออกมาไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้
โมเดลลงสไลเดอร์เธอมันจะได้ไปอยู่ฝั่งนู้น
กลับทางเดิมนะคะ นี่อนาดาขึ้นไปช่วยแล้วค่ะโมเดลรอนะนาดากำลังจะขึ้นไปช่วยนะคะ ทุกคนมาเอากำลัง ทุกคนเป็นกำลังใจให้อนาอันดาไปช่วยโมเดลด้วยนะคะ ฮึบฮึบอันนาขึ้นไปค่ะฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ขึ้นดีๆอนาดาขึ้นดีๆค่ะ เย่นาขึ้นไม่ได้แล้วนะคะโมเดลอันนาขึ้นไปรอรอแล้วลูก โมเดลออกมาได้แล้วลูก โมเดลออกมาได้แล้วอันนาอันนามาสไลเดอร์ลงมาเลยลูกอันนาสไลด์ลงมาเลยลูก อ่าอันนาสไลด์อ่ะอันนารออันดาด้วยสิลูก อันดาฮึบฮึบ นี่นะคะขึ้นไปแล้วนะคะเย่ ไปช่วยโมเดลแต่โมเดลลงมาแล้วนะคะ คนไปช่วยอยู่ไหนเอ่ย มีคนไปช่วยอยู่ในนี้นะคะทุกคน เย้โมเดลตกสรุปโมเดลออกมาเองนะคะ ไม่เป็นไรนะคะออกมาได้แล้วนะคะทุกคน
เวลาขึ้นไปดัง
นี่นะคะลงมาได้ก็ปีนขึ้นหน้าผาต่อนะคะทุกคน ไหวไหมอันดานะไหวไหมฮึบฮึบ ฮึบฮึบค่ะ โมโมเดลไม่กล้าเล่นแล้วจะโมเดลกลัวนะ นี่สะพานเชือกนะคะ โมเดลสไลด์ลงไปแล้วค่ะลูก ไปค่ะนาดาไปค่ะ ข้างในเขาก็จะมีบันไดให้ขึ้นด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะมีกระต่ายด้วยนะคะทุกคน อันนั้นนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรข้างด้านหลังกระต่ายตัวอะไรใหญ่ๆ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะคะขยับหางได้ด้วยนะคะ คุณมาร้องด้วยอ่ะนา นี่นะคะ อุ้ยน้ำพุ โมเดลอยากลงไปเล่นน้ำไหม โมเดลอยากลงไปเล่นน้ำไหมคะ นี่นะคะตรงนี้ก็มีปลาด้วยนะคะบ่อตรงนี้นะคะ นี่ทำทางเดินสวยมากเลยค่ะทุกคน ไหนคะโอ้ตรงนู้นก็มีไดโนเสาร์นะคะทุกคน นี่ตัวตัวนี้ตัวตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ไปค่ะนาดาเดินค่ะไปค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะลูกเลี้ยวซ้ายใช่ค่ะ ไปได้ค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปค่ะเดินที่ระวังตกน้ำนะคะเด็กๆ
วิ่งเดินต้องระวังนิดนึง
ใช่ โมเดลอยากลงไปเล่นน้ำไหม ไปค่ะลุยค่ะ
ยาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ